สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือ พอช.เป็นหน่วยงานของรัฐรูปแบบใหม่ ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน แห่งพระราชบัญญัติองค์การมหาชน พ.ศ. 2542 เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2543 ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีวิสัยทัศน์ ปี 2579 ชุมชนท้องถิ่นมีความเข้มแข็งเต็มพื้นที่ประเทศไทย ภายใต้หลักคิดสำคัญ คือ การพัฒนาโดยองค์กรชุมชนเป็นแกนหลัก และพื้นที่เป็นตัวตั้งในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็ง พอช.มีพันธกิจดังนี้ 1. สนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่องค์กรชุมชนและเครือข่ายองค์กรชุมชนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ การเพิ่มรายได้ การพัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกในชุมชน ทั้งในเมืองและชนบท 2. สนับสนุนและให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แก่องค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน 3. สนับสนุนและให้การช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาองค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน ตลอดจนการประสานสนับสนุนเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือดังกล่าว จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน 4. ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างความร่วมมือขององค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน ทั้งในระดับท้องถิ่น จังหวัด และระดับประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความมั่นคงของมนุษย์ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โครงสร้างและกลไกการทำงานของพอช.มีการบริหารองค์กรดังนี้ คณะกรรมการสถาบัน ประธานกรรมการปัจจุบันได้แก่ ดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูล คณะผู้บริหารประกอบด้วย ผู้อำนวยการ มีรองผู้อำนวยการ และผู้ช่วยอำนวยการ รวมถึงผู้อำนวยการภาค การดำเนินงานแบ่งเป็น 5 กลุ่ม 20 สำนัก กรอบอัตรากำลัง 310 คน มีแนวทางการพัฒนา โดยมุ่งเน้นกระจายบทบาทภารกิจสู่ระดับพื้นที่ สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชน หน่วยงานและภาคีทุกภาคส่วน ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นจากฐานราก เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการร่วมภายใต้แผนพัฒนาพื้นที่ ทั้งในระดับตำบล จังหวัด กลุ่มจังหวัด และภาค มีผลการดำเนินงานตามภารกิจของรัฐบาล ดังนี้ โครงการบ้านมั่นคง การพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยในชุมชนแออัดหรือชุมชนบุกรุก โดยมีเป้าหมายแก้ปัญหาความไม่มั่นคงในการอยู่อาศัย เพื่อสร้างชุมชนที่มั่นคง บ้านที่มากกว่าคำว่าบ้าน ผลการดำเนินงานสะสม นับตั้งแต่ปี 2546 ถึงปัจจุบัน จำนวน 131,437 ครัวเรือน การพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง เป็นการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลในการกำหนดมาตรการจัดระเบียบ และแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด และการสร้างที่อยู่อาศัยรุกล้ำแนวลำคลองและทางระบายน้ำ มีผลการดำเนินงานแบ่งเป็น 1. คลองลาดพร้าว 3,553 ครัวเรือน 2. คลองเปรมประชากร 1,364 ครัวเรือน คนไร้บ้าน มีการก่อสร้างศูนย์ที่พักคนไร้บ้าน 3 ศูนย์ รองรับคนไร้บ้าน 1,395 ราย 698 ครัวเรือน ในกรุงเทพ ปทุมธานี ขอนแก่น และเชียงใหม่ บ้านพอเพียง ซ่อมสร้างบ้านคนจน เป็นการสนับสนุนการซ่อมสร้างบ้านผู้ด้อยโอกาส ผู้มีรายได้น้อยในชนบท ซึ่งมีที่อยู่อาศัยและที่ดินแล้ว แต่สภาพบ้านทรุดโทรม เกิดการปรับปรุง ซ่อมแซม และก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส ครอบคลุม 77 จังหวัด 125,438 ครัวเรือน การพัฒนาและจัดสวัสดิการชุมชน เป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตของคนในชุมชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บนพื้นฐาน ให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี มีการจัดสวัสดิการครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนตาย ด้วยความช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชุมชน และสร้างความร่วมมือกับภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการสนับสนุนให้เกิดการจัดสวัสดิการอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล เมือง สะสม 5,916 กองทุน จำนวนสมาชิกกองทุน 8.02 ล้านคน สภาองค์กรชุมชน เวทีกลางสร้างชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเอง เป็นกลไกขับเคลื่อนงานพัฒนาในพื้นที่ ดำเนินการตามพรบสภาองค์กรชุมชน พ.ศ. 2551 ปัจจุบันมีสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่ 7,795 ตำบล คิดเป็น 99.62 ของจำนวนอปท.ทั่วประเทศ มีสมาชิก 156,280 องค์กร 254,945 คน การดำเนินโครงการป้องกันและต่อต้านการทุจริต โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชนและองค์กรชุมชน ให้ความสำคัญกับกิจกรรมปฏิรูปที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ หรือ Big Rock ผลจากการดำเนินงานในพื้นที่ 383 ตำบลใน 33 จังหวัด เปลี่ยนภาคประชาชนเป็นพลังพลเมือง เศรษฐกิจและทุนชุมชน มีการหนุนเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ สนับสนุนและประสานความร่วมมือ สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ทั้งในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด เพื่อถ่ายทอดความรู้ รวบรวม และกระจายผลผลิตของชุมชน จำนวน 58 ศูนย์บ่มเพาะ ครอบคลุมพื้นที่ 5 ภาค การสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพแกนนำและขบวนองค์กรชุมชน ปี 2566 เกิดการพัฒนาผู้นำและคนในขบวนองค์กรชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาขบวนองค์กรชุมชน จำนวน 9,179 คน พอช.โดยคณะกรรมการสถาบัน มีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สร้างชุมชนเข้มแข็ง ลดความเหลื่อมล้ำ มีโครงการสำคัญดังนี้ การพัฒนาป่าไม้ชุมชน ในปี 2566 นี้ พอช.บูรณาการหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนการพัฒนาป่าชุมชน และส่งเสริมให้เกิดกลไกการพัฒนานวัตกรรม ในการขับเคลื่อนการจัดการบริหารป่าชุมชนและฝายมีชีวิต สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และตอบโจทย์ด้านเศรษฐกิจใน 15 พื้นที่ทั่วประเทศ โครงการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ผ่านการพัฒนาคน โดยใช้การพัฒนาศูนย์เด็กเล็กเป็นฐาน พัฒนาคุณภาพชีวิตและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย หรือเด็กเล็กในชุมชน มีแผนดำเนินการใน 2 รูปแบบ คือ 1. 60 ศูนย์เด็กเล็กที่ดำเนินการอยู่แล้ว ร่วมกับท้องถิ่น โดยพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการสอน 2. 40 พื้นที่ชุมชนที่เป็นพื้นที่กลางขององค์กรชุมชน มีการออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับเด็กในชุมชน นอกจากโครงการที่ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมแล้วนั้น ยังมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานนโยบายของรัฐบาลที่จะดำเนินสำคัญในปี 2567 ดังนี้ ครม.เห็นชอบอนุมัติแผน 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบรางรถไฟทั่วประเทศ ดำเนินการรวม 35 จังหวัด 300 ชุมชน จำนวน 27,084 ครัวเรือน ตลอด 23 ปีที่พอช หวังให้ชุมชนเป็นส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงภาคีพัฒนา เพื่อกำหนดอนาคตของตนเองร่วมกัน ทำให้ชุมชนกล้าคิด กล้าทำ มีสถานะ ยกระดับจากงานพัฒนาสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง เป็นการพลิกฟื้นชุมชนไปสู่ความเข้มแข็งพึ่งตนเองได้ อีกทั้งยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นการปฏิรูปสังคมจากฐานราก 23 ปีพอช มุ่งสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน